หวัดดีช่วงบ่าย 3นะครับ ของวันอังคารที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับ ที่หลังบ้านสวนไผ่บุญถาวร ตอนนี้ผมนั่งอยู่อู่หลังบ้านนะครับ หลังจากที่ช่วงเช้านะครับ ปลูกกล้วยกับปลูกตะไคร้นะครับ มาฮอดเที่ยงแล้ว ก็บ่แล้วนี่ก็บ่ายบ่ายน้อยๆนั่นล่ะกินข้าวเที่ยงแล้วก็มาซ้ำอีกน้อยหนึ่งนะครับ หลังจากที่ปลูกตะไคร้แล้วแล้วก็มาชำตอไผ่10ตอนะครับ ผมเอาลงมาว่านนี่ ชำเพิ่มอีก10ตอ10ตอหรือ11 11กับแหนงมั้งนะ 3 6 9 10 11 11ต่อ ไอ้พวกที่ผมช้ำไปก่อนนั่น ครั้งแรกรอบแรกน่ะมันก็แตกขึ้นมาได้ครับนี่ เห็นไหมครับ มันแตกขึ้นมาล่ะแตกแขนงเริ่มแตกแขนงขึ้นมาล่ะ ผมคิดว่า ก่อนจะสิ้นพฤศจิกายนนี่มันจะออกมาให้ผมอีกอยู่ หลายต่ออยู่ผมคิดว่าหรือเผลอๆภายในสิ้นเดือนพฤศจิกานี่แหละ จะเข้าปีใหม่ มันจะออกมาให้ผมหลายหลายต่ออยู่ผมคิดว่า ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ไผ่เลี้ยงน้องหรือไผ่เลี้ยงสีทองนะครับ เป็นไผ่ที่ให้ผลผลิตดีมากนะครับ สวนไผ่บุญถาวรจะเกิดขึ้นได้ก็เกิดขึ้นมาจากไผ่เลี้ยงน้องไผ่เลี้ยงสีทองนี่สามต้นนะครับ ผมเอาปลูก3ต้นอยู่หลังบ้านนี่แหละ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ผมปลูกแล้วผม ผ่านไปได้ปีหนึ่งนะครับ มันจะให้หน่อตั้งแต่ 6-7 เดือนแรกนี่แหละครับหลังจากที่ปลูกลงดินไปแล้วนะครับ ประมาณ 6-7 เดือนบ่เกิน8 เดือนนะครับมันจะเริ่มให้หน่อ ถ้าต้นใดที่มันสมบูรณ์ดีนะครับมันจะให้หน่อ ไวแห้งนะครับบ่ถึง 6-7 เดือนซ้ำนะครับ 3-4 เดือนมันก็ให้หน่อ ตามประสบการณ์ที่ผมเคยเฮ็ดมานะครับ แต่หน่อไอ้ตอไผ่ที่ผมคัดออกมานี่คือพร้อมเลยครับนี่ลงดินได้บ่เกิน 4-5 เดือนนะครับผมคิดว่าให้หน่อ เกือบทุกต้นนะครับ ใครสนใจเด้อครับเด้อใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมขายบ่แพงนะครับผมขายอยู่แค่ตอละ35 บาทนะครับบอกตรงๆเลย ถ้าผมขุดตอขายนั่นผมจะขายตอละ30 บาทนะครับ อันนี้ผมมาใส่ถุงชำแล้วผมก็เลยขอเพิ่มขึ้น5 บาทนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามมาได้จากทางเบอร์065นะครับ6533607เบอร์ของเจ้าของสวนไผ่บุญทวรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ย่างออกไปเบิ่ง แปลงที่ผมปลูกกล้วยก็ปลูกตะไคร้นะครับ อันนี้ก็ต้นประดู่ใหญ่เติบละ ปลูกอยู่นำกันไปเลยครับสวนผมอยากให้มันเป็นแบบนี้นะครับ มือข้างหน้ามันจะได้ง่ายนะครับให้มันอยู่นำกันไปเลย นะ หำมันเลือดหำมันเขากำ อยู่สิละครับนี่ไผ่กิมซุง ยกใส่ใหม่นะครับถ้ามันจำเป็นจะใส่ ก็คัดตัดไปใส่ ก็บ่ต้องไปซื้อเหล็กนะครับเพชรโค้งนั่นโค้งนี่โค้งสร้างนั่นโค้งสร้างนี่นะครับ หำมันเลือดหำมันเขากำ ลายอยู่ได้ครับนี่ก็แม่น นี่ก็แม่นนะครับหอยอยู่น้ำมันนี่ละ นะ หอยน้ำงาใหม่นี่แหละครับ พอเครือมันเริ่มแห้งเริ่มยังผมก็จะ มา เก็บไป ใส่ถุงไว้ไปปลูกแปลงที่สองต่อไปนะครับเนี่ย แม่นนั่นแหละครับเนี่ย พันธุ์นี้น้ำมันนี่ เดี๋ยวผมก็จะขุดออกไปเฮ็ดต้นพันธุ์นะครับเนี่ยต้นนี้ ผมก็จะจงไว้แค่จัก2ต้นหรือ3ต้นนะครับเนี่ย ต้นนั้นก็จะเอาออก จะเอาออกไปเฮ็ดต้นพันธุ์นะครับ ไอ้ต้นแก่ๆนี่ก็ตัดออกไปใช้ ประโยชน์เนี่ยต้นนี้ กับต้นนี้ ตัดออกไปเฮ็ดข้างบักถั่วบักแตงนั่นล่ะเดี๋ยวผมก็มาจัดการมัน มันจะเป็นการบริหารจัดการนะครับ การบริหารจัดการให้มันเข้าระบบมัน ต้นแก่ก็ตัดออกไปใช้ประโยชน์ ต้นสาวนี่ก็จงไว้เป็น ต้นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับถ้ามันหลายเห็นบ่มันหลายก็ขุดออกไปเฮ็ด ต่อพันธุ์นะครับเพื่อจะจำหน่ายให้ ลูกค้าให้เพื่อนบ้านต่อไปนะครับ คือมันได้ประโยชน์ เกือบทุกอย่างนะครับใบมันหล่นลงมาก็เป็นปุ๋ยเป็นหยังไปเลย คือผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ มันจะง่าย อันนี้ก็ไม้มะฮอกกานีผมเห็นบ่2 ปี 2 ปีเศษๆนะครับใหญ่ขนาดนี้ล่ะ ผมคิดว่ามันให้ใหญ่มันก็บ่ใหญ่แฮงนะครับไม้เพราะว่าไม้มันอยู่ในป่ามัน จะเลี้ยวนะครับมันจะพุ่งตรง มันจะฟ้าวพุ่งไปหาแสงนะครับ ให้ต้นใหญ่มันก็บ่ถึงกับใหญ่ แต่ว่ามันหัก เลี้ยวยาวนะครับ มันสิฟ้าวขึ้นไปหาแสง ไอ้นี่ ผมเอาลำดวนมาปลูก เพิ่มอีกนี่เห็นบ่ เบิ่งว่ามันจะรอดบ่ ตายไป2ต้นแล้วครับผมเอามาปลูกอยู่นี่หลุมนี่ แต่ว่าผมบ่ยอมดอกเดี๋ยวผมก็หามาปลูกใหม่นะครับ <laughs> เพราะของผมมันหลายอยู่นะผมเพาะไว้หลายนะครับ อยู่สวนแปลงที่2ผมโอ้ยหลายหลาย ผมเพาะไว้เป็นกระจุกกระจุกกระจุกทั่วสวนนะครับบัดหาผมขึ้นไปผมเห็นต้นใดมันตายผมก็ ไปถอนออกมาเลยนะครับ บางเงานี่เป็น20-30ต้นนะครับผมเอาลงไปหลุมไปเลยมันขึ้นมาก็ถอน ย้ายไปปลูกเอานะครับมันก็จะง่าย นะ ไผ่สร้างมนผมเห็นบ่ มันขึ้นมาให้ผมล่ะ สุดยอดมากครับไอ้นี่ก็หำมัน ทั้งนั้นนะครับ มันก็เป็นไปตามแผนที่ผมคิดที่ผมคาดการณ์ที่ผมวางแผนไว้เป๊ะเลยครับ <laughs> ผมถึงว่าอีก5 ปีข้างหน้ายังว่า เพื่อ3 ปีนี่แหละครับมันจะเห็นเริ่มเห็นชัดเลย มันก็จะเป็นไผ่ แทรกขึ้นกับต้นไม้ไปเลยนะครับเป็นกำแพง เขินว่ากำแพงไม้ไผ่นะครับ หน่อมันตัดไปกินก็ได้ไม้มันตัดไปใส่ก็ได้นะครับ <laughs> ตัดไปเฮ็ดได้สารพัดประโยชน์เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดได้หลายอย่างนะครับ เหง้าตันๆมันก็เอาไปเผาถ่านก็ได้ คือผมเข้าใจว่ามันขึ้นอยู่กับคนที่จะมองหาประโยชน์ของมันนะครับบ่แม่นว่าเอามากินแต่หน่ออย่างเดียวเด้ครับ มันประโยชน์มันหลายอย่างอยู่ มันคิดได้บ่คือกันนะครับแล้วแต่ผู้ใดจะสนใจทางด้านใด นะครับ หำมันเลือดหำมันเข้ากำแม่นทั้งนั้นนะครับห้อยอยู่นำง่าไม้พุ่นน่ะ แม่นทั้งนั้นนะครับนะ พอเครือมันแห้งมันตายมันก็จะหล่นลงมา นี่แหละครับมันจะหล่นลงมาแถวๆนี่แหละเต็ม มันเกิดขึ้นมาฝนตกมามันเกิดขึ้นมาผมเห็น ผมก็ย้ายออกเขาไปใส่ในสวนตัวใดที่ผมบ่เห็นก็ปล่อยมันเลย เนี่ยเห็นบ่ครับมันขึ้นมานี่ แม่นทั้งนั้นนะครับนี่ มันเลือดมันเข้ากำ ไอ้พวกนี้บ่ได้ปลูกครับ <laughs> มันก็หล่นลงมาจากปลายไม้จังซี่ล่ะครับนี่มันหล่นลงมาจังซี่ล่ะ แล้วมันก็ขึ้นของมันเองเลย มันก็จะง่ายไปเรื่อยง่ายไปเรื่อยเดี๋ยวผมให้เบิ่งอีกไผ่สร้างมนต์ผมนี่มันขึ้นมาอีกแล้วครับนี่ เนี่ย เห็นบ่ครับ จังซี่ยังว่า เป็นไปตามที่ผมคิดที่ผมคาดการณ์ไว้เป๊ะเลย หน่อต่อไปมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยมันก็จะเป็น พุ่งตรงขึ้นไปเรื่อยนะครับพุ่งตรงขึ้นไปแสกไปทะลุปลายไม้ขึ้นเลย ไผ่พวกนี้นะครับ มันเป็นไผ่ไฉล่ำนะครับเป็นไผ่ต้นใหญ่ วัดรอบพาวัดพาศูนย์กลางนี่นาซี่นาหาพุ่นละครับ ท่อขาผมนี่ก็มีนะครับในไผ่พวกนี้ ที่มันอุดมสมบูรณ์ดีๆ แต่ว่าผมเอามาปลูกอยู่ในป่าสิมันอาจจะบ่ให้ผลผลิตผมหลายคือจังผมปลูกมันเดียวๆนะครับก็บ่เป็นหยังผมบ่ได้ไปซีเรียสของมัน ผมปลูกได้20กอนี่มันได้กอละ5ต้นผมก็โอเคแล้วครับอยู่หลังบ้านนี่ คือผมคิดแบบนั้นนะครับ อีก9 ปีหรือ10 ปีข้างหน้านี่ผมสร้างบ้านในหลังหนึ่งอยู่หลังบ้านผมนี่ผมอ่าน ทะลุไปเลยนะครับ นี่แหละครับเฉพาะอยู่หลังบ้านนี่แหละ <laughs> นะครับที่ผมเอามาปลูก กล้วยหอมทองสายพันธุ์ดีได้ครับ มานี่ก็เป็นตะไคร้ เนี่ยกล้วยหอมทองสายพันธุ์ดีนะครับ มาแถวนี่จึงเป็นกล้วยน้ำว้า น้ำว้านี่ก็สิสายพันธุ์ดีอยู่ล่ะผมคิดว่าผมได้กับลุงศักดิ์มา2ต้นนะครับแล้วก็ได้จากหัวหน้าหนุ่มเป็น พนักงานอันแพร่ AB นะครับเพิ่นให้มา3ต้นไอ้นี่ลุงศักดิ์ให้มา2ต้น ผมก็มาลงไว้แบบนี้ผมจะเฮ็ดเป็นแปลงพันธุ์นะครับ พอมันขึ้นมาดีแล้วออกหน่อออกหยังให้ผลผลิตดีแล้วได้หน่อหลายผมก็จะขุดจากตรงนี้แหละครับ ขยายขึ้นไปปลูกแปลงที่2บ้านห้วยเวอร์ต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนต่อไป เพราะว่าหยังเพราะว่าแปลงบ้านห้วยเวอร์นั่นเนื้อที่มันหลายนะครับ <laughs> ถ้าผมจะซื้อ เขาไปแล้วเอาไปปลูกนั่นผมคิดว่ามันใส่เงินหลายมันสิยากนะครับ <laughs> หลายๆคนก็จะว่าสิยากหยังอีกเด้เนาะ <laughs> ก็เอาเงินให้เขาแล้วก็เอาหน่อกล้วยเขามาก็สิว่าได้เนาะ <laughs> แม่นอยู่ครับตัวนั้น ที่มันยากนั่นเพราะว่าผมมันบ่ค่อยมีเงินน่ะนะครับ <laughs> ผมเลยว่ามันยากมันยากนำมันบ่มีเงิน <laughs> เห็นบ่ครับห้อยอยู่นะ แต่ว่าคันสิเว้าอีกแนวทางความคิดหนึ่งแม่นผมมีเงิน อยู่ก็สร้างนะครับถ้าผมเฮ็ดได้อยู่จั่งซี้แล้วผมสิเอาเงินไปซื้อเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะครับ ก็เฮ็ดวิธีใหม่ติล่ะเฮ็ดที่มันบ่ได้ใช้เงิน <laughs> คือผมคิดจั่งซั้นนะครับ อันนี้เป็นแนวทางความคิดของผมผู้เดียวเด้อครับเด้อบ่ได้เกี่ยวกับผู้อื่น <laughs> คือมันสามารถคิดได้อยู่แล้วนะครับแล้วแต่เราจะคิดจั่งใดเราจะใช้ชีวิตจั่งใดนะครับมันเป็นชีวิตของเรา มันบ่จำเป็นต้องไปคิดได้คือกันบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดคือกันบ่จำเป็นต้องมีคือกันนะครับ คือผมเข้าใจของผมจั่งซั้น มีจั่งใดก็ได้นะครับ <laughs> มีแบบใดก็ได้ในรูปแบบของเรานะครับที่เราเฮ็ดได้ที่เรามีความสามารถ ที่เรามีความรู้ที่สิสามารถเฮ็ดไปได้ก็เฮ็ดไปนะครับ ผมคิดว่ามันง่ายที่ผมบอกมาเฮ็ดแนวนี้นะครับ ถ้าหากผู้ใดสนใจก็เอาไปทดลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ มื้อข้างหน้ามันก็จะง่ายมันก็จะเป็นคล้ายๆของผมนี่แหละนี่ผมบ่ทันสมบูรณ์ดีนะครับผมบอกตรงๆเลย นี่แถวไผ่สร้างมนต์อีกแถวหนึ่งนะครับนี่มันก็จะตรงไปนี่ ผมก็จะมาปลูกใส่ให้มันเต็มล็อกนะครับเต็ม มันยังขาดอีกอยู่นะครับเนี่ย ขาดตรงนี้ต้นหนึ่งตรงนั้นต้นหนึ่งแล้วก็นี่อีกแถวหนึ่งนะครับไผ่สร้างมนต์ มันก็ยังขาดอีกอยู่ประมาณ 2-3 ต้น นี่แหละมันจะครบ20ต้นนะครับ ผมจะซ้ำนี่20ต้น20ต้นนะครับของไผ่สร้างมนต์ถ้าสมมุติเนาะครับ ถ้าสมมุติว่ามันให้ต้นให้ลำผมออกมา ลักษณะนี้นะครับ กอละ4ต้นแต่จริงๆเนี่ยนี่มันหลายต้นอยู่ผมตัดออกไปใส่เลยเห็นบ่ ห้อยผมตัดออกไปใส่ก็มี ผมคิดว่า20กอไผ่สร้างมนต์มันก็ ห่วย 70-80 ต้นพุ่นแล้วผมคิดว่า <laughs> ไม่ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ จั่งซั้นล่ะครับผมก็คิดวางแผนไว้แบบนั้นนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ฝากติดตามนี้ด้วยครับเด้อ ถ้าหากผู้ใดสนใจแนวทางก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งนั่นล่ะ นี่ก็ไม้ยางนา เข้าปีที่11นะครับมันก็ใหญ่ขนาดนี้แล้ว ผมกอดแขนเดียวบ่ห่มครับอยู่หันต้นหนึ่งผมกอดแขนเดียวนี่บ่รอด แขนที่สองก็หลวมนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าอายุมันถึง20ปีนะครับ ไม้ต้นนี้10,000ผมก็บ่ขาย <laughs> ถ้ามันได้20ปี10,000ผมก็บ่ขายครับไม้ต้นนี้ทุกต้นนั่นล่ะอยู่ในหลังบ้านผมนี่ผมบ่ขาย ประเภทไม้ ยางนาไม้แดงไม้ดูไม้ยูงนะครับผมบ่ขาย10,000เพราะว่าผมแนมเห็นมัน มูลค่ามันหลายกว่า10,000นะครับผมแนมเห็นแบบนั้น ผมบ่ขาย10,000กันขอขอบบุญขอบคุณนะครับผู้ที่ได้แวะผ่านเข้ามานะครับได้เห็นการบันทึกวิดีโอของคนบ้าปลูกป่าคนบ้าปลูกต้นไม้เจ้าของสวนไผ่บุญถาวรนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาเบิ่งไอ้ พริกไทยผม นะ มันก็ขึ้นมาดีแล้วครับเนี่ย ถ้ามันบ่ตายนะครับถ้ามันบ่ตายถ้ามันพันขึ้นนี่นะเป็นไปตามที่ผมคิดที่ผมวางแผนไว้นี่มันพันขึ้นต้นยางนาผมนี่นะครับ พันโอบขึ้นไปแล้วกับต้นยางนาผมนี่ ผมคิดว่าผมก็สิได้ตอนเอาอยู่นี่แล้วตอนเอา พริกไทยต้นนี่ติจากนี่ติ ขยายไปปลูกหม่องใหม่นะครับขยายไปลงปลูกตามเงาใหม่ต่างๆต่อไปนี่เห็นบ่ครับ หำมันเลือดหำมันเข้ากำ นี่ก็แม่นนะครับ หลายอยู่ครับหลายอยู่ อยู่เทิงปลายไม้พุ่นก็หลายครับพุ่นบางทีมันขึ้นไปพุ่นพุ่น ปลายต้นแดงผมพุ่นเลยมันขึ้นไป คิดว่าเอาครับเครือมันเงามันอยู่ดิน เงามันอยู่นี่นะครับนี่ เนี่ย เงาไอ้ มันเลือดมันมือเสือนี่ครับหัวมัน อยู่นี่ เนี่ยเครือมันขึ้นไปเห็นบ่ เครือมันพันขึ้นไปกับต้นยางพาราผม มันพันขึ้นไปพันขึ้นไปเห็นบ่ครับ พูด ขึ้นไปฮอดปลายแดงพุ่นครับ พูด <laughs> เบิ่งมันขึ้นไปนี่คือกันครับนี่ <laughs> ต้นบักม่วงมันก็ขึ้นไปปลายบักม่วงเลยครับ ขึ้นไปปลายบักม่วงปึดเลย นี่คือกันกับต้นยางนานี่ ขึ้นปลายต้นยางนาปึดเลย พูดแล้วครับเป็นหำเต็มอยู่เทิงพุ้นดิ <laughs> พอตกแล้งมาแต่นี่มันก็หล่นลงมา บัดนี้มันหล่นลงมาของมันเองนะครับ ผมขึ้นไปเก็บบ่ได้ เครือมันแห้งมันหยังมันก็หล่นลงมาเอง ผมก็จะเก็บได้แต่จั่งซี้ติ นี่ ผมก็จะหาย่างเก็บมาแต่จั่งซี้ติครับ ไอ้พวกที่มันหล่นลงมาเอง มันก็ขึ้นของมันเอง เห็นบ่ครับ อยู่นำสวนนี่มันขึ้นหลายเด้อครับ มันขึ้นเองมัน นำเหง้าจั่งซั้น เห็นบ่ครับเนี่ย มันขึ้นของมันเองหลายนะครับ ผมบ่ได้ปลูกหลาย ผมก็จะปลูกเป็นบางส่วนนั่นแหละครับ นี่คือยางพารา เห็นบ่ครับ กล้ามันขึ้นมานี่เต็มนี่ ผมก็บ่ได้ปลูก ผมบ่ได้หามา มันก็หล่นลงมาจากต้นแม่มันนี่ เห็นบ่ครับนี่ มันหล่นลงมาแล้วมันก็ขึ้นเอง เห็นบ่ครับนี่ แม่นทั้งนั้นเลยครับนี่ ต้นยางพาราทั้งนั้นเลยครับ มื้อข้างหน้าผมก็ถอน ถอน ถอนออกไป ไปปลูกแปลงที่สอง ผมบ่ได้ซื้อแม้แต่บาทเดียวเลย ถอนออกจากสวนเจ้าของไปลงสวนเจ้าของเฉยเลยนะครับ <laughs> นี่ผมนึกว่ามันง่ายครับ แต่ก่อนผมก็ยากคือกัน แต่ก่อนตอนผมมาเฮ็ดใหม่ๆ ผมก็ยากคือกัน พอมันเป็นแบบนี้แล้วมันก็เริ่มง่าย เห็นบ่ครับ หมากๆ อยู่นำกันไปเลย มันจะหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับ โดยที่ผมบ่ต้องเฮ็ดอิหยังนะครับ บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลาย เบิดหยังหลายก็เอาฝุ่นขี้งัวนี่ล่ะมาใส่แหน่นิดๆหน่อยๆ แค่นั้นครับ มันจะงามขึ้นไปเรื่อย งามขึ้นไปเรื่อย หลายขึ้นไปเรื่อยนะครับ อันนี้ทอกเทลผมก็ได้อานิสงส์ออกมาจากในคาเฟ่ ผมกวาดใบไม้นะครับ กวาดใบไม้ใส่เข่งใส่หยังแล้ว มันก็มีนะ ผมก็เอามานะ ผมก็มาเทใส่สวนผม มื้อข้างหน้ามันก็จะงอกขึ้นแบบนี้นะครับ หลายต้นเลยครับ ทอกเทลอยู่นี่ นั่น มันก็งอกขึ้นของมันเองเลยครับนั่น ผมบ่ได้ปลูก บ่ได้เพาะ บ่ได้หยังเลยครับ ผมก็เฮ็ดแบบนี้แหล้วนี่ ก็เทจั่งซี้แหล้ว มันก็งอกขึ้นของมันเอง มื้อข้างหน้าผมสิจัดสวน จะแต่งสวนผมนะครับ ผมก็มาขุดล้อมออกไป ไปแต่ง มันก็ง่ายนะครับ นี่แหละครับ ผมว่าแนวทางความง่าย <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะครับ ผู้ที่แวะผ่านเข้ามานะครับ หมากๆ ผมก็เริ่มเหลือง เริ่มเหลืองหลายแล้วนะครับ เริ่มเหลืองเริ่มหยังแล้ว เดี๋ยวให้มันเหลืองดีๆ นะครับ มื้อนั้นมันหล่นลงมาสองหน่วย ผมเอามาฝังแล้ว นี่ล่ะนี่ ผมเอามาฝังนี่ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง ผมฝังตรงนี้ตัว นี่ เห็นบ่ครับ ผมฝังไว้จั่งซี้ล่ะ มันหล่นลงจากนี่ล่ะครับ จากหลังบ้านผมนี่ ก็ฝังลงหั่นอีกหน่วยหนึ่ง สองหน่วยมันหล่นลงมา ขอบคุณหลายๆ ครับผม นี่คือแนวทางความง่ายนะครับ สวัสดีครับ